สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNeko Hobby กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Metal Build Launcher Strike Gundam นะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องมี สอง สิ่งนี้ก่อนนะครับ ก็คือหุ่น Strike Gundam ของผมจะเป็นเวอร์ชัน Infinity นะครับ แล้วก็แพ็คเสริม Launcher Strike ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างเป็น Launcher Strike นะครับ ก่อนอื่นนะครับ นี่ชิ้นนี้นะครับก็มาติดที่หัวไหล่ด้านซ้ายของตัวหุ่น Strike นะครับ แล้วก็ชุด backpack อันนี้ชุด backpack นะครับ ก็มาติดที่ด้านหลังของตัวหุ่นได้เลย ประกอบเป็น Launcher Strike Gundam เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ภายในไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรเลย ก็เพียงแค่นำ backpack มาติดที่ตัวหลังหุ่นได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดปืนกลมาติดที่หัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ผมได้ใช้ part มือที่ว่าเตรียมถือเนี่ยใส่ไว้ที่ตัวปืนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นมือขวานะครับ มือขวาเราจะต้องใช้ part D อันนี้นะครับ ที่ว่าเป็นแบบจับธรรมดานี่นะฮะ อันนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นมือซ้ายนะครับ จะต้องใช้ part E นะครับ ก็คือเอ่อที่ว่าเหนี่ยวไกปืนนี่อันนี้นะฮะนะฮะผมก็เลยเตรียมมาใส่ที่ปืนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาถอดเปลี่ยนนะฮะ ตัวหุ่นตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำท่า action อะไรนะครับ ก็สามารถรับน้ำหนักของชุด Backpack Launcher Strike ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาทำท่า action ดูว่าสามารถยืนได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับก็ลองทำท่าถือปืนดูแล้วนะฮะ ก็พูดเลยว่าทำท่าจัดท่าได้ยากอยู่ครับ เพราะว่าความยาวและใหญ่ของปืนนะฮะ บวกกับตรงแขนกลไกพวกนี้เนี่ย มันทำให้แบบว่าต้องเวลาทำท่าอะไรเงี้ย เราต้องให้ balance กับแขนของตัวหุ่นด้วยนะครับ อย่างตรงพวกแขนกลไกตรงเนี้ยมันสามารถปรับหมุนได้ทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ก็แค่เหมือนแบบว่าประคองเฉยๆนะครับ แต่ตัวหุ่นนะครับก็ยังสามารถรับน้ำหนักของตัวปืนได้อยู่นะครับ สามารถยืนได้เองนะ อันนี้ยังไม่มีใส่ action base ฐานอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมายืดปืนดูนะครับ อันนี้ลองยืดปืนดูนะครับ ตัวหุ่นก็ยังสามารถรับน้ำหนักได้อยู่นะฮะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดมือข้างขวาออกนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวหุ่นก็ยังสามารถถือปืนได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีแค่มือข้างเดียวนี่ <laughs> โอเคนะฮะ หลอนนิดนึงนะฮะ เอาไม่ได้เอามือออกนะฮะ โอเค ช่างมันไว้ก่อนนะฮะ ปล่อยไว้อย่างนี้ หัวไหล่ด้านซ้ายจะหลุดง่ายนิดนึงนะฮะ เพราะมันไม่ได้ล็อกมากครับ แต่ก็ดีแล้วครับ ล็อกมากเดี๋ยวเวลาถอดจะลำบาก อันนี้นะครับก็ลองทำท่าปล่อยวางปืนดูนะครับ ก็สามารถยืนได้นะครับ ตรงด้ามปลายปืนตรงนี้ยังไม่ได้โดนพื้นนะฮะเฉียดนิดเดียวเองนะฮะโดนผ้านิดเดียวนะ ก็ยังสามารถยืนได้นะครับ มุมนี้จะเห็นชัดนะครับว่าปลายปืนเนี่ยยังไม่ได้โดนพื้นนะครับ ก็ถือว่าตัวหุ่นเนี่ยมีน้ำหนักอยู่นะฮะ อันนี้ลองทำท่ายืนเอียงๆนะครับ แล้วก็ลองทำปรับองศาความสูงของปืนขึ้นไปนะ ก็ยังสามารถยืนได้ด้วยตัวเองอยู่นะครับ ตัว STRIKE ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าน้ำหนักของตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักมากนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางทีมงานเนี่ยเขาทำน้ำหนักมาเพื่อให้รองรับพวก part ต่างๆ ที่กำลังจะออกมาในอนาคตนี้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่า part ที่กำลังจะออกมาเนี่ยค่อนข้างจะ ลำดับเข้ามาเรื่อยๆ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นอื่นๆของ Launcher Strike กันนะครับ มันยังไม่หมดเท่านี้นะฮะ ก่อนอื่นเราต้องถอดอันนี้ก่อนอ่านะครับ อันนี้ถ้าดูแบบนี้ก็คือโล่ที่ติดหัวไหล่ใช่ไหมแต่เราสามารถทำเป็นโล่ติดตัวหุ่นได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ นี่ฮะ ถอดออกมาแล้วก็เอามาประกอบกันอันนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นโล่อีกแบบหนึ่งนะฮะ สามารถเอาไปติดที่ตัวหุ่นได้นะครับ อันนี้นะฮะ นี่ครับ ถ้าเราจะไปติดที่ตัวหุ่นนะครับ เราก็ใช้จอยที่เขาให้มาอันนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะได้เป็นโล่อีกแบบหนึ่งนะฮะ จากเดิม STRIKE มีโล่สีแดงอันนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้ของ Launcher Strike ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งตรงนี้ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีช่องให้เราใส่ปืนเก็บไว้ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ นี่ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถอด missile ออกก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นโล่ละถอดออก ขอแก้ข้อมูลนิดนึงนะครับ จอยที่เราจะใช้กับโล่นะครับ เราจะต้องใช้จอยที่แถมมาจากหุ่น STRIKE นะครับ ส่วนจอยที่แถมมาจากชุด Launcher Strike อันนี้เนี่ยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้ครับ มันเอาไว้ใช้กับ Blue Flame กับ Red Flame นะครับ เพราะว่าช่องวงกลมอันนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่านี่ฮะ ของ STRIKE จะด้านซ้ายมือนะฮะ อันเล็กกว่านี่นะฮะ เห็นได้ชัดเจนนะครับ โอเคนะฮะ ก็เมื่อกี้ลองใส่แล้วมันไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องไปดูคู่มืออีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ลองเปลี่ยนมาติดตั้งเป็นโล่ของ Launcher Strike นะครับของชุดนี้นะฮะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แปลกๆนะฮะ เพราะว่าใน Original ใน Animation เนี่ยมันไม่มีแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็ยังติดเป็นชุดปืนกลอยู่นะครับ ยังสามารถติดตั้งได้นะครับที่หัวไหล่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็ยังติดตั้ง Launcher Strike อยู่ ยอมรับนะฮะว่าตัวหุ่นเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ สามารถรับน้ำหนักของชุด backpack ได้นะฮะ ในอนาคตก็คิดว่าน่าจะสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวหุ่นตัวนี้เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักอยู่ โอเคครับ คลิปนี้นะฮะก็มาสาธิตการติดตั้งชุด Launcher Strike นะครับ ข้อดีนะครับตัวหุ่นเนี่ยก็สามารถรองรับน้ำหนักของชุด backpack นี้ได้นะครับ แล้วก็ลูกเล่นของ Launcher Strike เนี่ยมันทำให้ตัวหุ่นเนี่ยมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกเยอะเลยนะฮะ ส่วนข้อเสียนะครับก็เรื่องของการทำท่า action นะครับ เพราะว่าตัวความยาวของปืนแล้วก็ความใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทอะทะนิดนึงนะครับ ปืนเนี่ยยาวประมาณ ยี่สิบ เซนได้นะครับ อันนี้ยังไม่ยืดนะฮะถ้ายืดก็น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ได้นะครับ แล้วก็แขนกลไกของตัวหุ่นเนี่ยมันปรับได้หลายหลายระดับนะฮะเราก็ต้องคอยจัดให้มันได้ balance กับแขน ของตัวหุ่นด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะทำท่าได้ยากนิดนึงครับนะแต่ก็คิดว่ามันก็ไม่น่าใช่ข้อเสียที่ใหญ่โตอะไรนะครับ เพราะว่าพอทำท่า action เสร็จแล้วเนี่ยตัวหุ่นก็ดูสวยดูหล่อเท่ขึ้นมาเลยนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้นะฮะผมก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพ action ไว้ที่ท้ายคลิปเช่นเดิม หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดนะฮะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถพูดคุยติชมแนะนำกันที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย